สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก่อนอื่นหงต้อง <coughs> ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามากดติดตามนะคะ กด subscribe แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ช่วงนี้ก็ยังต้องไปทำงานอยู่นะคะ ก็เลยอาจจะหายไปบ้างวันสองวันนะคะ คิดถึงเพื่อนๆมากๆเลยนะ ช่วงที่มีเวลาหงก็พยายาม ทำคลิปไว้ให้เล่นกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศด้วย ถ้าทักไปช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ <laughs> อยากจะรบกวนบอกนิดนึงนะสำหรับคนที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวนะคะ สมมุติว่าถ้าหงบอกว่า อ่า อ่าจะส่งคลิปให้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรงนี้นะ ขอเว้นตอนช่วงตีหนึ่งถึงตีห้าด้วยนะคะ <laughs> นะรวมไปนะทำไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นก็นะเข้าใจกันเนาะค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ อ่าเช้านี้นะ เช้านี้หรือว่าตอนไหนก็ได้ที่คลิกเข้ามานะคะ เราก็จะมาดูความรู้สึกมาอัปเดตความรู้สึกรายวันนะคะ ของคนที่เราคิดถึงคนที่เรานึกถึง ใครที่กำลังคุยอยู่กับมากกว่าหนึ่งคนสามารถที่จะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ ไปที่กองไพ่ได้นะ หรือว่าลองฟังของทุกๆกองก็ได้นะคะ ว่าพลังงานเนี่ยมันตรงไหม เพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางทีต้องบอกก่อนว่าไพ่ที่ขึ้นมานะคะเอ่อหงก็ต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยดูไพ่เนี่ยคือหงไม่ได้เป็นหมอดูนะ เราเป็นนักอ่านไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งก็มีการอาจจะอ่านไม่ตรงบ้างตรงบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ เพราะว่าบางทีพลังงานของไพ่ที่ขึ้นมาเขาขึ้นมาอาจจะเป็นของคุณอาจจะเป็นของเขานะคะ มันปนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามดูให้ออกว่ามันเป็นพลังงานของใครนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ง่ายเลยนะ ก็ต้องอ่าบอกแจ้งเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอาจจะอ่านไปแล้วอาจจะรู้สึกไม่ดีก็ต้องขออโหสิกรรมการขอโทษกันไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมบางครั้งเนี่ยถึงจะเป็นดวงส่วนตัวก็ตามนะคะ มันก็ไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเป็นแค่ไกด์ไลน์ก็พอนะคะ วันนี้จะมีให้เล่นสามกองด้วยกันนะ กองแรกจะเป็น Rebellion นะคะ กองที่สองจะเป็น Transgression ดูที่หน้าไพ่ดูรูปก็ได้นะคะ ดูรูปที่ดึงดูดมากที่สุดนะคะ กองที่สามจะเป็น Supernatural นะคะ อ่า เลือกกองที่เรารู้สึกถูกใจหรือว่ารู้สึกดึงดูดสายตาเรามากที่สุด นึกถึงหน้าคนที่เราถามถึงนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกกับเรายังไงนะ ตอนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเลือกกัน โอเคนะคะ หงขอเริ่มที่กองแรกเลยนะคะ ไปดูกันนะคะว่าคนที่เราถามถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ หงก็เล่นด้วยนะ อ่านะคะ ไปดูซิว่าคนที่ เราถามถึงกองนี้นะคะ เขารู้สึกถึงคุณยังไงตอนนี้นะ วินาทีนี้นะคะ เขารู้สึกถึงคุณยังไง รู้สึกต่อคุณยังไง ณ เวลานี้ตอนนี้นะ จะมีไพ่นะคะ ไพ่เก้าถ้วย ไพ่สองคทานะคะ มีหกคทา หนึ่งดาบ สี่ดาบ ไพ่แปดเหรียญ Eight of Cups นะคะ แปดถ้วย Knight of Wands The Empress นะคะ แล้วก็ไพ่ The Hangman นะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณเนี่ยอาจจะมีภาวะที่เรียกว่าอาจจะมีการห่างกันนะคะ มีการพักความสัมพันธ์กัน นะ เพราะว่ามันมีไพ่แปดถ้วยนะคะ สี่ดาบ แล้วก็มีสองคทา หงมองว่าตอนนี้ คุณสองคนอาจจะไม่ได้อยู่ ที่เดียวกันนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลหรือว่าพื้นเพไม่ได้มาจากที่เดียวกัน แล้วก็อาจจะอยู่กันคนละที่คนละจังหวัด นะ บางครั้งก็อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ หนึ่งดาบกับสองคทานะ อาจจะเป็นคนทางไกลอะนะคะ ไม่จำเป็นก็ได้นะ แต่บางครั้งเนี่ยหน้าไพ่มันออกมา หงก็ดูจากคนส่วนใหญ่ บางคนบางทีก็อาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะ คนคนนี้เนี่ย คุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ยเลิกกัน หรือว่าคุณสองคนเนี่ยมีประเด็น แล้วก็ อาจจะไม่คิดว่าอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วไหม อาจจะไม่ได้ไม่ได้พบกันแล้วนะคะ อาจจะมีการ ทะเลาะกันหรือไม่ก็เลิกความสัมพันธ์กันไปนะ แต่จริงๆแล้วความรู้สึกของคนที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะ เขายังไม่ลืมคุณเลยนะ เขายังเฝ้ารอนะคะ ยังเฝ้ารออยากจะติดต่อมา อยากจะเดินทางมา หรือว่าอยากจะมี action ใจอยากจะส่งข้อความ หรืออยากจะทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ยยังแคร์ยังรักคุณอยู่ แต่ว่า อ่าด้วยความที่ เขาอาจจะเป็นคนที่ มีมีการแสดงออกไม่ค่อยเก่ง นะคะอาจจะแสดงออกไม่เก่งแล้วก็อาจจะเป็นคนขี้อายหรือ หรืออาจจะรู้สึกว่าไม่อยากที่จะไม่เคยไม่อยากที่แสดงความอ่อนแอหรือไม่อยากง้อก็ได้นะแต่จริงๆลึกลึกแล้วเนี่ยนะคะ เขายังมีคุณอยู่ในใจนะ คือคุณเขามองแล้วเนี่ยคุณคุณคือคนที่ใช่คุณคือคนที่เป็นที่อยู่ใน standard ของเขานะคะเป็นคนที่เป็น type ของเขาอะนะถูกสเปคแล้วก็ ดีทุกอย่างนะคะเป็นคนที่แบบ ไม่น่าที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะทิ้งมาหรือว่า ทะเลาะกันหรือเงียบกันไปนะคะใจเขาเนี่ยอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงแต่ด้วยตัวเองเนี่ยนะอาจจะไม่รู้ว่ามีคนอยู่ด้วยหรือเปล่านะมันขึ้นเป็นสองคทานะคะอาจจะเป็นคนคนที่ขึ้นเก้าถ้วยส่วนใหญ่ที่หงเจอนะเอาเป็นว่าที่หงเจอละกันนะคะส่วนใหญ่เขาจะไม่คบคนเดียวอ่ะคือเหมือนเขาจะต้องมีถ้ามีอ่าเหมือนกับว่าถ้ามีคนก็ต้องมีอีกคนนึงหรือไปคุยอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีครอบครัวแล้วบางครั้งเนี่ยเหมือนเขามีคอลเลกชันน่ะนะคะแต่ว่า เขาก็มีความรักให้คุณนะอืมนะคะเนี่ยเขาเหมือนกับเขาก็กำลังคิดอยู่ว่าเขาควรจะทำยังไงดีนะการที่เงียบกันไปอย่างเงี้ยเขาเขาจะมี action ยังไงดีนะผมมองว่าเร็วๆนี้เนี่ยเขาจะตัดสินใจได้นะยังไงเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ ไปจากคุณได้นะคะ Hanged Man ตรงนี้มันเหมือนมันเกี่ยวพันกันอยู่นะมันเกี่ยวรั้งกันอยู่ยังไงมันก็ยังไปไม่ได้อยู่ดีนะมองว่าถ้าสมมติว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่ได้คบกันนะมันมีแนวโน้มนะคะในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะติดต่อคุณมาแต่ช่วงนี้อาจจะต้องช้าหน่อยเพราะว่ามันมีไพ่พักนะคะมีไพ่พักขึ้นแต่ถามว่าเขาอยากมี action ไหมมีอยากมีคิดถึงนะอยากจะพูดด้วยนะคะอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์แต่ว่า มันอาจจะมีอุปสรรคช่วงนี้นะคะทำให้ต้องหยุดความสัมพันธ์ไปหรือว่ายังยังกำลังคิดอยู่ว่าจะติดต่อหรือหามุกอะไรที่จะติดต่อมาหาคุณ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคนที่เลือกกองนี้ยังรู้สึกยังไงเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกไม่ยอมนะไม่ยอมที่จะทิ้งคุณหรอกนะคะยังไงก็จะต้องไปต่อให้ได้นะถึงแม้คุณอาจจะโกรธคุณอาจจะไม่สนใจนะคะเขาก็ไม่สนนะถ้าเขารู้สึกว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะเขาก็จะติดต่อคุณมานะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะมีพลังงานของ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ มีคนที่เกิดวันศุกร์ มีพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ ที่เกิดวันศุกร์นะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะนะคะ เขายังมีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณเพียงแต่ว่า เขาอาจจะไม่ใช่คนที่แสดงออกได้ดีนักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการยากกว่าที่เขาจะฝากความคิดของตัวเอง แล้วก็มีความกล้านะ คือกำลังกลัวๆอยากจะกล้าเนี่ยนะ มันถึงมีอุปสรรคเยอะนะคะ เพราะว่ากว่าที่เขาจะตัดสินใจได้เนี่ยมันใช้เวลา เพราะฉะนั้นน่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ที่สุดแล้วเขาก็หงมองว่าเขาจะติดต่อมาอาจจะเป็นทาง ไลน์ หรือทางโซเชียลมีเดียนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันกองต่อไปกันนะจ๊ะ นะคะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูคนที่เลือกกองที่สองกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะ คนติดกันเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากๆจริงๆ ที่ทำงานหงก็มีแต่ว่าน้องๆเขาอายุน้อยนะ สองอาทิตย์เขาก็กลับมาได้ละ แต่ว่าถ้าเราอายุเยอะเนี่ยก็ต้องระวังนะ โอเคนะคะ ไปดูอีกกองหนึ่ง เป็นหน้าไพ่กองนี้นะคะ transgression นะคะ หงมองตรงนี้นะ อ่า มาดูกันนะคะว่าคนที่เรานึกถึงหน้าเขานะคะ นึกนึกถึงหน้าคนที่เราคิดถึงหรืออยากรู้ความรู้สึกของเขาว่าตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับเรายังไงนะ คนเรานะคะมีหลายร้อยอารมณ์มากเลย วันหนึ่งคิดอย่างหนึ่งอีกวันหนึ่งก็เปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเอ๊ะทำไมมีคลิปความรู้สึกเยอะเพราะว่ามันเป็นการเช็คพลังงานนะคะ เช็คพลังงานเช็คเป็นรายวันได้เลย เพราะว่า อารมณ์ของเราเปลี่ยนตลอดเวลานะคะ โอเคนะคะ เราไปดูกันว่าคนกองนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ พลังงานเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์ เป็นอัศวินถือถ้วยนะคะ มีอัศวินถือถ้วยนะ อ่า อัศวิน อ่า ไม่ใช่อัศวินค่ะ อันนี้เป็นเด็กถือเหรียญ คนนี้นี่ ค่อนข้างแคร์ความรู้สึกคุณเหมือนกันนะ เป็น Chariot นะคะ เป็น The Temperance อืม เป็นคนที่ต้องเดินทางเยอะ เดินทางไปไปมามาอยู่ Queen of Swords นะคะ น่าจะมีประเด็นกันนะ Tower อ่า ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ Queen ถือดาบมากับ Tower นะ จบนะคะ นี่อีกห้าคทา จบไม่ค่อยดีนะ กองนี้ทะเลาะกันนะคะ Knight ถือถ้วยนะคะ แต่ว่า ดูแล้วเนี่ย อืม Seven of Wands นะคะ มันมีความพยายามอยู่นะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ King King ถือดาบเนี่ย หงมองว่าคนที่เลือกกองนี้น่าจะมีการทะเลาะกันค่อนข้างรุนแรงนะ มีปากเสียงแล้วก็อาจจะแบบทำร้ายความรู้สึกกันด้วยทางคำพูด นะคะ อาจจะเป็น คนที่ต้องเดินทางไปไปมามานะ ในที่นี้เนี่ยคนที่คุณเดทด้วยหรือคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ย เขาได้เป็น Chariot นะคะ แล้วก็ Temperance เป็นคนที่ต้องเดินทางไปไปมามาจริงๆนะ อาจจะขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานขับรถไหม ใช้เกี่ยวกับรถไหมนะคะ ขนส่งไหม Export Import นะคะ หรือว่าทำงานในบริษัทรถทำงานในบริษัทชิ้นส่วน หรือเป็นทหารตำรวจวิศวกรก็ได้ นะ คือมันเป็นได้หลายอย่างเลย รวมถึงเป็นต่างชาติก็ได้ นะ คือตรงนี้เนี่ย ดูว่าคุณ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นกันเนื่องจากว่ามันไม่ค่อยได้เจอกัน นะคะ เขาไม่ค่อยให้เวลา แล้วก็คนคนนี้เนี่ยเขาเดินทางบ่อยนะคะ อาจจะไม่มีเวลาให้คุณเลย เพราะว่ามันอาจจะยุ่งยุ่งนะคะ เขาก็พยายามนะ ช่วงนี้ดูเหมือน คือคนคนนี้มองว่านอกจากจะเป็นคนที่ทำงานเยอะแล้วยังเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกด้วยนะคะ เป็นลักษณะของราชาถือดาบนะ เขาจะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่ได้มีคนอื่นนะคะ เขารักคุณ เขาชอบคุณ เขาก็ชอบคุณคนเดียวนะ เนี่ยหงมองว่าจริงๆแล้ว คุณอาจจะ ระแวงนะคะ อาจจะระแวงหรือไม่ก็หึงหวงนะ การเดินทางหรือการไม่เจอกันบางครั้งมันก็ทำให้ความรู้สึกมันห่างๆกัน มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ แอบไปทำอะไรไหม โทรไปบางทีไม่รับ ไลน์ไปทำไมไม่ตอบ ทำอะไรอยู่นะคะ บางครั้งเขาก็อาจจะไม่ว่างรับ หรือว่าอยู่ในช่วงที่มันแบบกำลังยุ่ง นะ ทีนี้เนี่ย คือผมมองว่าคนคนนี้เขาไม่ใช่คนที่ มีนอกมีในหรือว่ามีอะไรแอบแอบซ่อนนะคะ แล้วคุณเองเขาชอบคุณด้วยนะ เขารักเขาก็รักคุณคนเดียวนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนคุณเองอาจจะเข้าใจเขาผิดหรือเปล่าเนี่ย มันมีการทะเลาะกัน นะคะ แต่ว่าคนคนอีกฝั่งหนึ่งในที่เนี้ยพยายามอย่างมากเลย อยากจะขอโทษนะคะ ต้องการขอโทษ อยากจะคืนดีนะ มันมีทั้งเด็กถือเหรียญ เด็กถือถ้วย ความรู้สึกมาแบบอยากจะขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษอ่ะ คือแบบ เอ่อที่ผ่านมาอาจจะโอเคนะ อาจจะยุ่งมากหรือว่ามาก็ก็คือรู้ว่าให้ใจไปแล้วก็อาจจะไม่ได้มาแคร์ความรู้สึกนะคะอ่าอัศวินถือเอ่อราชาถือดาบเนี่ยเขาจะเป็นแนวแนวเนี้ยนะ คือรักแล้วก็คือรักก็คือจบนะ แต่ว่าคุณเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างนะ บางครั้งนะคะ เราก็อาจจะต้องการการเอาการดูแลเอาใจใส่นะ วันนี้กินข้าวหรือยัง ทำอะไรอยู่ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่เขาอาจจะไม่ใช่คนแบบที่เราคิดก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะ มันก็มีบ้างนะคะหงว่ามันก็มีบ้างแต่ว่าคนคนนี้ เหมือนเขาพยายามนะในความรู้สึกนะถ้าเขายังไม่ได้คุยกับคุณเนี่ยหงว่าเขามีมีมีความคิดอยู่นะคะเด็กถือเหรียญตรงนี้กำลังมีไอเดียกำลังจะคิดว่า จะต้องง้อคุณอะต้องขอโทษคุณนะเด็กถือถ้วยนะคะเขายังมีความรู้สึกดีๆอัศวินถือถ้วยยังอยากจะต้องมาง้อคุณอะนะคะถ้าคุณงอนไปคุณดูเหมือนเลิกไปอะไรอย่างเงี้ย หงมองว่า เขาจะพยายามเปลี่ยนตัวเองนะพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ไม่ใช่แบบเป็นคนหวานแหววก็อาจจะพยายามมาง้อคุณนะคะเพราะว่ามันมี transgression ตรงนี้นะเขารู้ว่าข้อเสียของเขา flaw หรือ mistake อะไรตรงนี้ของเขาเนี่ยมันก็คือการที่เขาอาจจะไม่โรแมนติกหรือว่าการที่เขาอาจจะดูแลงานมากเกินไปนะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะเขายังแคร์คุณมากยังอยากจะขอโทษหรือในสถานการณ์อื่นก็ตามนะคะถ้าคุณทะเลาะกันนะ อ่าตอนนี้ไม่คุยกันนะคนคนนี้ความรู้สึกของเขานะคะก็คืออยากจะกลับมาง้อคุณอยากจะกลับมาคืนดีอยากจะคุยด้วยนะคะอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่นะ Temperance ตรงนี้นะคะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะต้องเดินทางไปไปมาๆนะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีเวลาว่างตลอดนะคะแต่ถามว่าความรู้สึกยังดีไหมความรู้สึกยังดีนะอ่าคนพลังงานที่อยู่ในนี้อาจจะมีคนที่เกิดนะคะวันอังคาร นะวันอังคารนะคะ มีพลังงานของธาตุลมและธาตุน้ำนะคะก็คือกรกฎพิจิกมีนแล้วก็คือมิถุนตุลกุมนะคะที่เกิดวันอังคารนะคะอาจจะมีอิทธิพลนะกับคนที่เลือกกองนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันกองต่อไปกันเลยนะคะ ก็เป็นการเช็คพลังงานนะคะถ้าเกิดว่าสถานการณ์เนี่ยอาจจะยังไม่ตรงนะคะแต่ว่าเข้ามาแล้วความรู้สึกของเขาเป็นยังไงก็คือก็คือความรู้สึกของคนนั้นแหละนะคะที่เขามีให้คุณ นะที่เขารู้สึกกับคุณถ้าเขายังมีความรู้สึกอยู่ก็แสดงว่าจริงๆแล้วลึกๆเขาก็ยังชอบคุณอยู่นะคะในบางในบางอารมณ์นะเพื่อนๆนะเป็นไหมคะบางทีก็ เลิกแล้วแหละไม่คิดแล้วแหละแต่บางทีก็เออทำไมนึกถึงเห็นไหมอารมณ์ของเรามันเปลี่ยนแปลงกันได้ตลอดเวลานะคะเราถึงต้องมาเช็คกันนะอ่ะทีนี้มาดูกองนะคะ Supernatural นะคะ Supernatural ตรงนี้นะจะมีปาฏิหาริย์อะไรสำหรับคนที่เลือกกองนี้ นะเราจะมาดูกันนะคะ มาดูซิว่าคนที่เลือกกองนี้นะคะนึกถึงหน้าคนที่เราถามถึงนะ นึกถึงหน้าคนที่เราถามถึงนะคะว่าเขาวินาทีนี้ที่คลิกเข้ามาเขารู้สึกอย่างไรกับเรา นะคะเป็นการเช็คพลังงานแบบโดยรวม นะคะ มีไพ่แปดคทานะคะ ไพ่เด็กถือดาบ ไพ่อัศวินถือเหรียญ ไพ่ราชาถือดาบนะคะ แปดดาบ <coughs> แปดถ้วย ไพ่ The Emperor ไพ่สิบ สิบ อ่า ไพ่สิบดาบนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีประเด็นเหมือนกันนะ ไพ่สองคทา เอ่อ สองเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่เก้าดาบนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ หงมองว่า เอ่อ ตัวคุณเองอ่ะต้องการเรียกร้องความชัดเจนนะคะ ต้องการเรียกร้องความชัดเจนจากคนที่เราเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ คือคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะความเป็นผู้นำ นะคะ เป็นพี่ผู้นำหรือทำงานราชการ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้หรือไม่จำเป็นนะคะ อาจจะมีลักษณะของคนที่ชอบสั่งชอบสอนชอบออกคำสั่ง นะคะ แล้วก็คุณก็ต้องเชื่อไม่เชื่อก็โกรธอะไรประมาณนี้ บอกให้ทำก็ต้องทำ นะคะ ประมาณนั้น ก็ลักษณะของเขาจะเป็นอย่างนี้ อาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องอายุมากก็ได้นะ เป็นแค่บุคลิกของเขานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงคนต่างชาติ ก็ มีลักษณะที่ค่อนข้างแบบเผด็จการนิดๆนะคะ อาจจะเป็นทหารตำรวจหรือว่าเป็นคนที่มีความรู้เยอะๆ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งหน้าที่สูงๆนะคะ แล้วเขาก็เลยชอบสั่งชอบสอนเรา นะ แล้วก็คุณเองก็ไม่ค่อยยอมหรอกนะ เป็นเด็กถือดาบตรงนี้คุณเองอาจจะน้อยกว่าก็ได้นะคะ อาจจะสลับกันได้ คือมันเหมือนไม่มีความขัดแย้งอะ ไม่ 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 ไม่ยอมกัน นะ แล้ว เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็ ไม่ ไม่มีความชัดเจนให้เรา มันเหมือนคนคนนี้เขาอาจจะไปไปมาๆกับโลกสองใบนะคะ แล้วเขาก็ไม่ยอมให้ความชัดเจน แล้วเราก็หงุดหงิดนะคะ ก้าวดาบกันเด็กถือดาบนะ จนแบบ ถ้ายังอยู่ต่อไปแบบนี้ ฉันไม่เอาดีกว่า ฉันก็รักความยุติธรรม นะ ฉันต้องการที่จะทำอะไรให้มันถูกต้อง นะ เพราะฉะนั้นจะทำตัวเดินทางไปไปมามานะคะ ในความสัมพันธ์แบบนี้ ขอไปดีกว่านะ เพราะว่าไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์แบบ คืนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือว่า แก้ปัญหาไม่ได้นะ เออ นะคะ เพราะไพ่ใบนี้มันเหมือนมันมีคนมาแก้พันธนาการนะ หงมองว่าตัวคุณเองก็นะคะ อาจจะมองเห็น อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือไม่อยากตกอยู่ในสถานะแบบนี้อ่ะ เพราะฉะนั้นฉันขอออกไปจากพันธนาการอันนี้ดีกว่านะคะ ก็อาจจะมีการเลิกลากัน แต่ว่าคนคนนี้เขาก็นะคะ ยังรู้สึกว่า ยังไม่อยากหยุดหรอกนะคะ เดี๋ยวเขาจะต้องติดต่อคุณมานะ อาจจะยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างนะ อาจจะ offer อะไรคุณบางอย่างเร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีการคุยกันนะ อาจจะมีข้อเสนออะไรดีๆมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะว่ามันมาคู่กับราชาถือดาบ หงก็เลยมองว่าเขาอาจจะกำลังมีไอเดียนะ ยื่นข้อเสนอต่างๆอะไรก็ได้ที่มันอาจจะค่อนข้างแฟร์กับคุณ หรือว่าฟังแล้วมันดูเข้าทีกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ย ถ้าถามว่าความรู้สึกของคนเนี้ยนะคะ ที่เรามีประเด็นเนี่ย เขารู้สึกยังไง ก็ต้องบอกว่าเขาก็ยังแคร์เราอยู่นะคะ ยังแคร์ความรู้สึกเรา แล้วต้องการที่จะทำยังไงก็ได้ให้เรากลับไปอยู่ในความสัมพันธ์กับเขานะคะ เพราะฉะนั้นก็ อ่าถ้าคุณเงียบไป ถ้าคุณอยู่เฉยๆตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ยคนคนนี้นะคะ แต่อาจจะช้านิดนึงนะ เพราะว่าม้าของเขากำลังนิ่งๆนะคะ แต่ถ้าถามว่ามันจะมี อ่าปาฏิหาริย์ไหม supernatural ตรงนี้นะคะ ไพ่มาบอกว่ามันจะมีปาฏิหาริย์ ถ้าคุณคิดว่าคนที่จากไปแล้วหรือเลิกไปแล้ว มันอาจจะไม่มีวันกลับมานะคะ อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะ เราก็ดำเนินชีวิตของเราต่อไปนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีคนอื่น เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองนะ ถ้าเรายังมีความสัมพันธ์กันอยู่หรือว่าอ่ายังมีเขาเรียกพรหมลิขิตนะคะ จะได้พบกันอีกเนี่ยหงมองว่ามันมีปาฏิหาริย์นะ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองนี้นะคะ ค่อนข้างชัดเนี่ยนะ อาจจะช้าหน่อยแต่เขาจะเข้ามายื่นข้อเสนอยื่นโอกาสหรือเข้ามาขอโทษนะคะ อะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็มี ราศีเมษนะคะ ที่หงเห็นก็จะมีราศีเมษนะ ราศีเมษนะคะ เห็นอยู่ราศีเดียว ราศีเมษแล้วก็มี ไพ่สิบดาบนะคะ ยังไม่เห็นวันอ่ะนะคะ ก็มีราศีเมษที่ชัดๆนะ ค่อนข้างมีอิทธิพลกับคนที่เลือกกองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ รักษาเนื้อรักษาตัวสำหรับคนที่ดูดวงเกี่ยวกับเรื่องราศีนะคะ หงไปเปิดอีกช่องหนึ่งชื่อ Tarot Life Angel นะคะ ก็พยายามจะทำคลิป เกี่ยวกับราศีใส่ช่องนั้นนะคะ จะได้ไม่รบกวนเพื่อนๆสำหรับคนที่ชอบดู Pick a Card ในช่องนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจดูดวงเกี่ยวกับราศีลัคนาราศีก็ไปดูช่องนั้นก็ได้นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ